สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็เป็นคลิปแรกนะที่เราต้องมาอัดเสียงนะ เพราะว่าเราลืมเปิดคลิปกันทั้ง 3 คนเลย ก็คลิปนี้นะคะเราก็จะไปทำบุญแก้ปีชงกันที่วัดมังกรนะ ก็จะมีน้ำฝนนะที่เดินทางจาก BTS แล้วก็ต่อด้วย MRT นะ แล้วก็เอิร์ธกับหวานเดินทางโดยรถยนต์ก็จะจอดรถไว้ที่วัดข้างๆ วัดมังกรเลย แล้วก็ตอนท้ายคลิปนะ ปีนี้เรามีแลกของขวัญกัน ก็คือของขวัญของเราปีนี้ก็กำหนดด้วยต้องขึ้นต้นด้วยกอไก่ แล้วก็ซื้อของภายในที่เซเว่นนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะไปทำบุญแก้ปีชงกันอะไรยังไงนะคะ ไปกันเลย
ค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่วัดมังกรแล้วนะคะ เจอเพื่อนกันแล้วครบทุกคนแล้วเย่
เย้
มาในธีมผู้หญิงชุดขาวผู้ชายชุดแดง
แดง
เนี่ยนะคะ แต่มีคนนึงไม่แดง เดี๋ยวต้องไปหา ชุดเปลี่ยนก่อน นี่เราไปไหนนะมันมีสิงเหรอ ไม่ใช่ เรามาแก้ปีชงนะคะ วันนี้ปีใครชงบ้าง ทั้งหมดเลยปะเป็นได้หวาน
เป็นหวาน
อ๋อ อุ้ย กินอย่างเดียวเหรอ นี่เราถึงแล้วทางเขาแบบ
แก้ปีชงนะ แก้ปีชงก็จะต้องเดินตามลูกศรสีเหลือง
ใช่ค่ะ ปีนี้ปีอะไรชงคะ ปีระกา
มีปีระกา ปีเถาะ
รู้อ่ะ
แต่ว่าปีระกาจะชง 100%
นี่ค่ะเรามาแก้ปีชงกันนะคะ เขาจะให้ใบนี้มาชิ้นละ100อายุวันที่วันเวลาเกิด แล้วก็มีที่ให้ขอพร อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนชื่อ ขอเขียนก่อน ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็เดินตามลูกศรสีแดงไปเรื่อยๆ
จ้า
เขย่าเซียมซี
นี่ได้มาแล้ว น้องบอลก็มีใบมาเลยปะ
ไปที่15
อ่า มีคนอยากลอง
ตาธรรมดาปะ
น้ำจรวดนะคะ
น้ำมะลิเหรออร่อยไหมไอ้สลัดแดงเนี่ย
โคลาเป๊ปซี่โบราณ
นี่ไงจรวด เมื่อกี้ไม่เห็นเนาะมันมีอะไรตรงนั้น เดี๋ยวเตรียมดู
25นะ25ครับ รวมได้ผสมได้
น้ำบ๊วยมี
บวยผสมมะลิจะอร่อยขั้นเทพ
บ๊วยผสมมะลิ
มะลิ
เห็นไหม
โคลาโบราณคือเป๊ปซี่
เมื่อกี้นะคะ เราก็ไปแก้ปีชงที่วัดมังกรนะคะวันตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปวัด อะไรนะคะ
วัดไตรมิตร
วัดไตรมิตรนะคะ เราก็จะเดินไปทำบุญกันต่อวันนี้เราจะได้กี่วัดกันก็เดี๋ยวไปดูกัน วัดนี้ยังไงนะเติ้ลทำไมเราต้องมา
ที่นี่นะครับ เป็นพระพุทธรูปทองคำที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ เราต้องมาไหว้แล้วก็ขอพรกันนะครับ พอแค่นั้นนะ
เอ้ย
เอาไป
วันนี้พามากินอะไรนะคะ
ก็ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ ก็เป็นเจ้าดังแถวเยาวราชต้องมาลอง
เคยมาปะเคยกินปะ
แต่เจริญกรุงว่า
ต้องมาลองชิม คนเยอะมากเลยทุเรียนมาแล้ว ไปกันไหม
อืม
นี่นะคะวิธีกิน ทำให้น้ำจิ้มเข้าไปโดนกะทิ ก็ละลายเร็วเนาะมันตัก มีข้าวโพดปะ ข้าวโพดแล้วก็ลอดช่อง
ลอดช่องสิงคโปร์มันจะเป็นเส้นใสๆ
มันหนึบๆอ่ะ
อร่อย
หนุ่มๆหวาน
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาซื้อของขวัญจับฉลากกันค่ะ ก็ในกลุ่มเรานะคะ ก็มีการ ตั้งกติกาในการจับฉลากก็คือ ซื้อของขวัญที่กอไก่นำขึ้นต้น แล้วก็ในเซเว่นขั้นต่ำ100 บาทเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไรไปจับฉลากวันนี้ค่ะ ไปค่ะ เราก็จะซื้อโกโก้ดัตนะคะ
จับของขวัญปีใหม่กอไก่ เกรดสปอร์ต สีชมพูนะ
สีชมพู
วันนี้ก็ได้จังหวะที่จะไปเซเว่นพอดี เดี๋ยวจะไปดูของกัน กอไก่ ขึ้นต้นด้วยกอไก่ราคา100 บาท จะมีอะไรนะ จะไปดูกันนะ ตอนนี้เราก็เลือกได้แล้วนะ เราจะเอา กระติก น้ำ เอานี่
ค่ะนะคะหลังจากที่พวกเราอ่ะแยกย้ายกันไปซื้อของขวัญแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาแลกของขวัญกันก็คือตามของเงื่อนไขของเราก็คือขึ้นต้นด้วยกอไก่ แล้วก็อยู่ในเซเว่นขั้นต่ำ100 บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้ของใครนะเริ่มจาก
อ่ะ เอิร์ธเลยครับ คนแรกเลย
โอเคได้
ได้ชื่อตัวเองจับใหม่นะ
ถ้าชื่อเด็กจับใหม่ แทนแทน
แทมแรดำแทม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 แท
ไอแชมป์ ไอแชมป์
ม
นอนหนูตัวสุดท้าย
ใครวะ
หวาน
หวานโอเค
ฝนก็ได้แล้วหวาน
แต่ของหวานหวานครับของขวัญของขวัญ
หวานหยิบมาครับหยิบมา
ต้องมอบ
ของขวัญต้องมอบของขวัญครับ
ของหวาน
มอบของขวัญ
ไม่เราเปิดใช้ตอนไหนตอนที่แรกเสร็จ
เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยว
เดี๋ยว
แล้ว
ค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิด
ค่อยเปิดเดี๋ยวเราเปิดต่อ
โอ้ย
ทีหลัง
อยากให้ใช้มากเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวค่อยเปิดนะถุงใหญ่
ถุงใหญ่ไว้ก่อน
โอเคนะ
ของกอไก่ในเซเว่นมันมีใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอวะ
ถ่ายมุมเสยนะ
โอเค เมื่อกี้ของหวานใช่ไหมต่อไปหวานจับต่อเลยครับ
อันไหนนะถ่าย
หวานจับได้เอิร์ธ
หวานจับได้โอเค
ขอไม่เอาแชมป์พอละ แชมป์กับฝนกูไม่เอา
กลัวเลยอ่ะกลัวแชมป์แล้วนะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่อยากได้ของเขา
โอเค
เป็นแท่งๆอ่ะ หวานจำปีที่แล้วได้ไหมยังอยู่บนตู้เย็น หมูยอ
ลูกไอ้อมยิ้มเป็ด
โอเคฝนมอบให้หวานก่อนฝนมอบให้หวานก่อน
นะคะ
เดี๋ยวของ
30ด้วยนะ30ด้วย
ฝนขยับมาบังหน้าแชมป์หน่อย
อ่าฮะนี่ค่ะ เรียบร้อย
ตากล้องกูมือสั่นมาก
ต่อไปฝนจับต่อไปฝนจับอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งรู้อย่าเพิ่งรู้
เดี๋ยวแกะของกันแกะของ
แกะของกัน
ไอ้เติ้ลกูไม่อยากได้ของมึง
ของกูเน่าอ่ะตอนนี้กูว่า
ขอให้เป็นเติ้ลทีเถอะ
โจ้
โอเคโจ้
ได้ของเรา อยากให้แชมป์ได้ของเรามากเลยอ่ะ
ของกูเน่าอ่ะกูว่านะ
อยากได้ของไอ้แชมป์บอก
รู้สึกว่าได้เป็นตัวเอง
เน่าอ่ะกูว่า
โอเค
ได้แล้ว
เอามาอย่างเงี้ยค่ะโอเคนะครับแป๊บนึงนะหนึ่งสอง โอเค
โอเคอ่ะต่อไปโจ้จับเลยโจ้จับเลยขอให้เป็นของกูทีเถอะไอ้จับ มึงได้ปีแล้วมึงได้ของกูไอ้โจ้
อย่าบอกนะ
เอิร์ธ
เอาบ้าเอาบ้าเดี๋ยว
เอาบ้าแล้วแต่เอาว่าไม่เอาไม่
เอาบ้าเดี๋ยวไม่เป็นไร
นี่ก็ได้แลกกันนี่
โอ้ว่ะ
ได้แชมป์แน่เลย เหลือสองคน
ของเติ้ล
เหลือสามคนนะเหลือสามคนเหลือสามคน
ยิ้มนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอเคเอิร์ธจับไปแล้วเนาะต่อไปให้เติ้ลจับแล้วกันให้เติ้ลจับแล้วกัน
จะจับเติ้ลไปจับ
พอเอิร์ธจับไปแล้วให้เติ้ลจับให้เติ้ลจับ
หรือว่าให้แอมจับไหมแอมเป็นผู้หญิง
อ่ะให้แอมเป็นผู้หญิง lady first lady first
ผู้หญิงเลย
ขอให้เป็นของกูที่เธอจับ
กูไม่อยากได้เลย
จับของขวัญ
ปอยอ่ะ
เน่าของกูกูบอกเลยกูเน่าแน่นอนอ่ะ
ลงท้ายด้วยมอหมา ลงท้ายด้วยมอหมา
แชมป์
เอ้าได้ของตัวเอง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ไอ้มวยดีมวยดีไม่เอาไม่เอา
เอาออกมาเลยเดี๋ยวม้วนให้เดี๋ยวม้วนให้
โอเคสองอันนี้
ใจหายตุบเลยใช่ไหม
มันก็จะยังได้ของแชมป์ใช่ไหมมีโอกาส50
เหลือแชมป์กับเติ้ลนะครับเหลือเติ้ลกับแชมป์เหลือเติ้ล
กูเน่าของกูเน่ากูบอกเลย
กูไม่อยากได้ของทั้งคู่เลยรู้ป่ะไอคนนึงก็เน่าคนนึงก็แบบ เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
แชมป์เฮ้ยต้องดีใจนะ
แอมนะ ของแอมเลยของแอมเลยนะ
ดูหน้าคนรับด้วยค่ะ
ของแอมนะครับ
ซื้อมาแล้วอ่ะ
อันนี้ม้วนคือแล้วใช่ไหม
ต้องได้ของ ก็เหลือสองคน
เหลือใครวะ
เติ้ลต้องได้ของแอมกูก็ต้องได้ของเติ้ลโอเคไม่ต้องจับแล้วกูได้ของเติ้ลมา
เน่านะ
ไม่ใช่เรียนว่ะ
อ่ะถ่าย
โอเค
โจ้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 ถ่ายรูป
อ้าวแป๊บนึง
ของเขาก็น่าจะเน่าเหมือนกัน
ดมก่อน
หนึ่งสองสาม
โอเคอ่ะเติ้ล
เออ
แล้วก็แอมให้เติ้ลใช่ไหม
โอเคส่งมอบส่งมอบส่งมอบ
โอเคแอมให้เติ้ลแอมให้เติ้ล
โอเคค่ะ
ยังไงนะแอม
ของเราดีมาก
โอ้ยจริงเหรอ
อ้าว
นี่
หลากหลาย
เออ
ด้วยกะปิ
แชมป์ลง
กะปิ
แชมป์แชมป์ลงหน่อย
เออนั่นแหละโอเค
โอเค
enjoy ค่ะ
แกะทีละคนไหม
ของเขาต้องใช้เลยนะ
แกะพร้อมกันเลยไหมแกะพร้อมกันเลยไหม
แกะค่อยๆแกะทีละคนไหมทีละคนทีละคน
อ๋อเอากูก่อนเหรอ
ก่อนเออได้ของใครนะ
ของเรานะคะได้ของหวาน
ของหวาน
ของหวานดูดีอะ
กอไก่นี่จะตรงธีมไหม
เออใส่เซเว่นหรือเปล่า
เซเว่นหรือเปล่า
เฮ้ย ของที่ถ้ากูอายเลย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
จ้าตุ้ม
กูก็อายเหมือนกันเลย
ถามจริง
แพงแพงแพง
โอเคโอเคต่อไปต่อไป
ทำไมซื้อแพงจัง
ไม่แต่ถ้าเขาได้ของแชมป์เขาไม่น่าจะต้องอาย
ไอ้หวานจากง่วงกูแล้ว
โอเค
ต่อไป
อะไรก่อน
อ่ะต่อไปของฝนของฝนฝนดูดิ
นี่ยังวะม้วนมาอีกกันเนี่ย
กลัวชอบจริงคืออะไรวะเนี่ยแกยังไงอ่ะจะหลุดไหมอ่ะจะหักไหมเนี่ยกูอยากรู้เนี่ย
นี่ยังวะ
ยังไม่ต้องเจออีกเหรอ
เฮ้ยมันลึกลับขนาดนั้นมาก
อ๋อโอเค
ตรงไหม
เฮ้ย
เกร
อยู่เหมือนกันอยู่เหมือนกัน
ใช่เหรอ
อ่ะตรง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 เกรดเกรดก็ไก่ก็ไก่
ต่อไป
ไม่แหนมก็โอเคแล้ว
ฝน
โจปะรู้เลยมาม่าเหรออะไรวะเขย่า
ของกินของกิน
ของกินน่ะ
เหมาะกับฝนเหมาะกับฝน
จริงปะจริงปะ
จริงจริง
กินเยอะเหรอ
ไม่ของเขาหน่อมแนมไปเลยอ่ะ
มึงขำแน่นอนมึงได้อะไรอ่ะกูบอกเลยเน่า
ถ้าได้แล้วต้องใช้
กันไกลไหม
โชว์การใช้ได้ไหม
ต้องโชว์ต้องโชว์การใช้ด้วย
ชอบชอบมากเลมอนเกรนปะ
ไม่ใช่
เป็นกาโนล่า
กาโนล่ากาโนล่า
ดีดี
ชอบ
โอเค
สี่ห้าอัน
ให้
เกมนี้
นี่คือตัวอย่าง
นี่โอเค
ต่อไปใคร
อันนี้ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างที่ดีแล้วนะ
ต่อไปเราได้
โอเคเฮ้ย
เหรอ
โจโจโจก่อน
อันนี้ได้ของใคร
ได้เลย
เอาไม่รู้ไม่รู้ได้อะไรไม่รู้ไม่รู้
แล้วโจรู้ไหมว่าเป็นอะไร
กูอายสุด
ดีแล้วดีแล้วไม่ให้คนอื่นดีแล้ว
ดีแล้วตอนแรกเอาอันนี้ มันจะไม่อายหน่อยอันนี้โคตรอายเลยนะ
กูอายมากอะไรอ่ะเนี่ยวะกูห่อด้วย
อ้าวห่อด้วยเหรอจะห่อด้วยเหรอ
คืออะไรอะดูดิ
หลายชั้นด้วย
โอ้
อันนี้ของเอิร์ธ อะไร ได้อยู่ ป๊อกกี้
เอาก็ได้อยู่ของกินของกิน
กูริโก
กูริโก้ป๊อกกี้
กูริโก
กูริโก้พี
กูริโก
กูริโก
จอย
แล้วก็โกโก้
โกโก้
โกโก้
ได้
โอเค
ใกล้เคียงเดี๋ยวตรง
โอเคได้
กินเองกินเองกินเองรู้เลยรู้เลยเขาเห
ถือว่าตรงคอนเซ็ปต์ตรงคอนเซ็ปต์ตรงคอนเซ็ปต์
เอาของ
รอ
ใช่ใช่เขาแอม
แอมได้ของแชมป์
เก็บไว้ไหมถ้าของมันไม่ดีอะเอาไว้สุดท้ายไหม
เอางี้ก่อน
เอาไง
ถามว่าตัวเองได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรเปิดเลย
spoil ไม่ถ้าไม่ต้องเสียใจ
กางเกงใน
โอเค
โอเคนะ
ไม่เป็นไรก็แค่หลักร้อยมัน
เ
เอ
ไม่
ออ
อ
ไม่แต่เพื่อนเลือกมาแล้วแหละ
แต่ได้ใช้
คิดว่าเลือกมาแล้วแหละ
ใช่
เออ
ไม่มันหยิบมา
หยิบ
หยิบมาด้วย
3 2 1เออกินกินกิน
โกโก้ก็กูเลย
กาแฟ
ดีค่ะ
กาแฟซอง
กินกินทุกเช้าเลย
กาแฟซองกาแฟซอง
ถูกตีม
กาแฟซอง
เดี๋ยวนะ
จำได้
เออ
ไม่รู้
เลย
ถูกใจถูกใจถูกใจโอเคค่ะเอาคนต่อไป
ทำไมกาแฟซอง หายแล้วยี่ห้อกูเลยนี่หว่า
กาแฟซอง
กาแฟซอง
สีเดียวกันไหมเนี่ย
ได้อยู
ของใครของใครของใคร
่เลือดปกติกินในกาแฟนี้ได้อยู
นี่นะนี่นะโอ่เค
เฮ้ยมันก็น่าอร่อย
ไอ้ลืมมันกูนี่หว่า
นี่แชมป์ได้แกะแล้ว
แล้วของใครของเติ้ล
ของใคร
ให้ให้
กาแฟซอง ไก่ย่าง
เน่าจริงอันนี้เน่าจริง
ไอ้หน้าเร็วรีบกิน
แช่ฟรีไป
กล้วย
เออเขากลัวไม่ตรงคอนเซ็ปต์แหละ
กูเชียง
สบายใจแล้วมึงยังไม่หมดยังไม่หมด
ยัง อันเนี้ยเผื่อไว้กินตอนสิ้นเดือน
เกลือ
ทำไมมันแม่นขนาดนี้วะ
16 บาทใช่ไหม
อันนี้ได้อันนี้ได้
โอ้
ไม่รู้ว่าจำได้แล้ว
เกลือ
เนี่ยเราเพื่อนกันมึงเชื่อเลยเราดีกัน
กี่
ขนผมไม่ไหวแล้วนะ
สามคน
กาแฟซองโกโก้ซอง
โกโก้ซองอ่ะ
เฮ้ยดูของเขา
คนท้ายคน
คนสุดท้าย
ต้องใช้
ท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
ต้องใช้
กำลังด่วน
ทำไมแพ็กเกจอย่างดี
อะไรอ่ะ ไอ้นี่ป่ะ
เติ้ล
แพ็กเกจมันดีเกินทำไมวะ
กา
มันก็แค่ถุง ขึ้นมาชิ้นที่หนึ่ง
มีหลายชิ้นด้วย
แบบประเทศเดียวกันอะ
โอ้ยวะเนี่ย
อันนี้คือ
อุ้ยได้กินด้วย
กัมมี่
กัมมี่
กัมมี
อร่อยอ่ะ
กัมมี่เยลลี
่
กัมมี่เยล่ลี่
โอเค
ชอบเลยอ่ะ อะไรอะ
กิฟกิฟ
เดี๋ยวเนี่ย เก็บอะกูติดตรงไหนวะเนี่ย
ไม่ ให้หวานให้หวานอันนี้คือแบบรู้แล้ว
ติดด้วยติดด้วยต้องติดด้วยซื้อแล้วต้องติดด้วย
มีคนใช้แน่นอน อันนี้อะไร
แป๊บนึงคืออะไรเนี่ย
กระดาษทราย
กระดาษซับมัน
แกสบี้
แกใส่
ใช่
หวานใช่พอดี
เอ๊ะขับมัน
แกสบี้
กูได้เอ็นเตอร์หลังกูได้อะไรบ้างเนี่ย
ดีอยู่
กันไกลตัดถุงเนี่ย ไปตัดตรงไหนวะเนี่ย
ใช่นะใช่นะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ตังล่าง
โอเคครบแล้ว
อ๋อ ยังไม่ครบยังมีเงินขวัญถุงอีก2 บาท
เฮ้ย
มาจากไหนเนี่ยไม่ทอนอ๋อไม่เก็บ
โอเคเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ตังทอนวะ
เก็บไว้แหละ
ให้
ตามทอนเซเว่นมา
อ๋อมีขวัญถุง
ไม่กะจะใส่บินไงว่าแบบเป็นกอไก่จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ใส่
แต่
อ๋อ
ตังค์
โอเค
เอาไปเลย
โอเค
มี2
อันนี้
มา
บาท
2 บาท
ให้
ขวัญถุงขอบคุณ
โอเค
เหรียญ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เหรียญกระสาบ
เอ้ย
เย้
ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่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 
เป็นคลิป ถือว่าตรงคอนเซ็ปต์ตรงคอนเซ็ปต์
ใช้ได้จริง
ตอนไม่คลิปตอนไม่คลิป
หลังจากไปทำบุญ
รวมค่ะ
โชว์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 
กาแฟซองค่ะ
กาแฟ
มึงหยิบกล้วยออกมา
กาแฟซองกล้วยอะไรเนี้ยโอ
ลองคิด
อันนี้ก็เป็นทริปที่เราไปทำบุญกันเราก็มาปิดท้ายกันด้วยปาร์ตี้ปีใหม่ย้อนหลังเนาะก็คือจับฉลากขำๆกันกับเพื่อนค่ะวันนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า
เค บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ